สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม Mark AP เป็นยังไงกันบ้างครับผมท่านผู้ชมสำหรับการอัปเดต patch ใหม่ OB 21 ที่เพิ่งอัปเดตไปเลยนะครับผมก็มีคนถามผมมาว่า OB คืออะไรครับพี่ OB เป็นชื่อเรียกการอัปเดต patch ครั้งใหญ่นะครับผมเป็นครั้งที่ 21 นั่นเองนะครับเนาะนั่นแหละนะครับผมก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่อยู่ในเกมตอนนี้นะครับผมแล้วก็เป็นการรับตัวละครใหม่ก็คือ Kapella นั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่า skill ของเธอนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับผมเนาะ ก็บอกก่อนเลยนะครับผมว่าในตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟไทยยังไม่สามารถรับได้แต่ว่าผมเนี่ยจะมาบอกแนวทางนะครับผมว่ามันจะสามารถรับได้โดยวิธีใดนะครับผมเนาะแต่เซิร์ฟนอกเนี่ยเขาก็เริ่มเอาเข้ามาแล้วนะครับผมในตู้สุ่มบ้างในกิจกรรมบ้างนะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ แล้วก็เราจะพูดถึงการอัปเดต patch ใหม่ก่อนเลยนะครับผมว่าในส่วนหลักๆแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตีหนึ่งนะครับผมในโหมด 4v4 แบบจัดอันดับก็ยังไม่มานะครับผมก็ตามตารางแล้วเนี่ยมันบอกว่าจะเป็นวันที่9นะครับผมวันที่ 9 เดือน 4เนาะก็น่าจะยังไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนเหมือนกันนะครับผมก็เป็นระบบแบบ rank เก็บดาวนะครับผมแบบ ROV เลยนะครับถ้าใครเคยเล่น ROV น่าจะรู้นะว่าแบบเพิ่มดาวไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เพิ่ม rank ไปด้วยเนาะนะครับอันนี้คืออย่างแรกนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปจะเป็นระเบิดควันนะครับผมก็สามารถหาได้ในโหมด 4v4 เลยนะครับก็สามารถหาเล่นได้เนาะผมคิดว่าควันมันเยอะกว่าแล้วมันหนากว่า ระเบิดควันตัวเก่าที่อยู่ในแผ่นแรกๆเลยนะครับผมนะมันค่อนข้างที่จะทำให้ศัตรูแบบหลงได้พอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าตัวเราเนี่ยก็หลงเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราอยู่ในควันเนี่ยเราก็มองข้างนอกไม่เห็นเหมือนกันนะครับผมนะนั่นแหละนะครับผมก็เป็นอย่างที่2นะครับผมต่อไปจะเป็นตัวละครใหม่ Kapella นะครับผมที่เราจะมาพูดถึงกันเลยนะครับก็น่าจะเข้ามาให้ดูแล้วเนาะสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมหาก่อนนะ ตัวละคร Kapella นะครับผมเป็นตัวละครตัวนี้เลย นะครับนี่และนี่ก็จะเป็นชุดเซตของเธอนะครับผมนี่ skill ของเธอนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูบันทึกกันก่อนนะครับ skill level 6นะครับผมก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการสำหรับ item ฟื้นฟูเลือด แล้วก็ item ฟื้นฟูเลือดเนี่ย 20% นะครับผมแล้วก็ skill ฟื้นฟูเลือดเนี่ย 10% นะครับผมลดอัตราการลดลงของเลือดเมื่อล้ม 30% นะครับผมให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วย นะครับผมเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถซ้อนทับได้นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวละครใหม่ Kapella นะครับผมก็คือ ตัวละคร Kapella นะครับผมมันมีตัวแนะนำเนี่ยออกมาแบบนี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตมุมล่างขวาของรูปนะครับผมเขาเขียนว่าอิชิตัน X Free Fire นะครับก็ไม่ต้องสืบเลยนะครับผมว่าตัวละครใหม่เนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนะครับก็น่าจะเป็นโค้ดอิชิตันอีกเช่นเคยนะครับผมแบบที่เราเคยเห็นกันเลยเหมือนกับอะไรอะเหมือนกับฮายาโตะใช่ไหมนะครับก็ ตอนฮายาโตะนี่คือกินกันแบบเป็นลังๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวละครมันสุดจริงนะครับผมนะแต่ก็ตัวละครนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบพอสมควรเลยก็คือมันเพิ่มเลือดเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับผมในส่วนของทั้งใช้ skill ด้วยใช้ item ด้วยนะครับผมเนาะก็สุดยอดตัวละครนี้ตัวละครใหม่ Kapella นะครับผมใครไม่ชอบเล่นตัวละครผู้หญิงเนี่ยก็ควรจะเก็บสะสม skill ของตัวละครตัวนี้ไว้นะครับผมเนาะอย่างต่อไปนะครับผมจะเป็นกล่องพรางไม้นะครับผมเป็นกล่องพรางตัวนั่นเองเหมือนกับถังน้ำมันเลยหรือว่าพุ่มไม้นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะสามารถหาเก็บได้ในโหมดทะเลทรายนะครับผมเท่านั้นเนาะเป็น map ทะเลทรายเท่านั้น map คาราฮารีนั่นเองนะครับก็ถ้าใครหาไม่เจอก็ลองไปหาใน map ทะเลทรายดูนะครับเนาะ อย่างต่อไปนะครับผมเป็นการปรับปรุงก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะสามารถซ้อนได้2คนแล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่ลองเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองเลยนะครับเพราะว่ามัน น่ารักนะครับผมเพราะว่าแบบใครไปเป็นคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะ แหมอย่างกับหนังนะครับผมหนังแบบโวเวมบูโยนี่ <laughs> ต่อไปนะครับผมก็เป็นการปรับปรุงนะครับผม status ปืน MP5 UMP แล้วก็ M1887 นะครับผมเนาะก็ตาม patch note เลยนะครับผมเขาบอกว่า MP5 เนี่ยบวกอัตราในการยิง1นะครับผมบวกระยะ1แล้วก็บวกความแม่นยำ1แล้วก็ในส่วนของ UMP นะครับผมคือบวก damage 1นะครับผม ลดแรงดีดเนี่ย1แล้วก็เจาะเกราะบวก1นะครับผมแล้วก็ M1887 นะครับผมเป็น บวกเจาะเกราะ1นะครับผมลบความเร็ว reload 2แล้วก็ลบ damage ออกไป1นั่นเองนะครับก็นั่นแหละค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับผมก็ skin DTAC มันจะบวกมาอีกก็คือบวก damage นะครับก็คือ มันจะดีเท่าเดิมดีเท่า patch เดิมนั่นเองนะครับผมในส่วนของ M1887 ตัวนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมในส่วนของ M1887 skin DTAC นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดต patch ใหม่นะครับแล้วก็วิธีการรับตัวละครใหม่ Kapella เลยนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมเติมเพชรนั่นเองนะครับก็คือเติม9เพชรเนี่ยจะได้รับเป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็แบนเนอร์มาเป็นรูปไข่สีรุ้งนะครับผมนะก็น่ารักมากๆนะครับผมแล้วก็99เพชรเนี่ยจะได้รับเป็น airboard มานะครับผมเป็นเทศกาลของอีสเตอร์นั่นเองเป็น Easter Style นะครับผมเนาะ Easter Style นั่นเองนะครับแล้วก็ 399 เพชรนะครับผมจะได้รับเป็น Bunny Headphone หมวกตัวนี้นะครับผม Bunny Headphone เป็นยูนิเซ็กนะครับผมก็คือสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับผมแล้วก็ 999 เพชรนะครับผมเป็น skin รถตัวนี้เลยก็เป็น skin รถที่เคยเอาเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นการเติมเพชรแล้วก็ได้รับมาแบบฟรีๆเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นไอ้เจ้าพวก โหมดนะครับผมเป็นโหมดโดดซ่าท้าระเบิดที่มาใหม่เลยนะครับก็ลงไปเล่นกันได้นะครับผมมีพวก รองเท้านะครับผมรองเท้ากระโดดสูงแล้วก็ปืน MG อะไรนะ MG อะไรไม่รู้สักอย่างนะครับปืนยิงระเบิดเนาะนั่นแหละนะครับที่มันมี skin อยู่ในร้านค้านั่นแหละ นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ นะครับไอ้กิจกรรมนี้ผมลืมไอ้กิจกรรม อันไหนว่าอันนี้นะครับผมเป็นกิจกรรม เล่นนะครับผมเล่นกับเพื่อนโหมดใดก็ได้นะครับผมเล่นครบ1เกมรับไปเลยนะครับผมตั๋ว Gold Royale 1ใบเล่นครบ3เกมรับไปเลยตั๋ว Diamond Royale 1ใบแล้วก็เล่นครบ6เกมเนี่ยรับไปเลยหมวก Bunny Bandana นะครับผมเนาะถาวรเลยนะครับผมอันนี้นะ ก็อย่าลืมมารับของรางวัลกันด้วยนะครับผมของฟรีๆอย่างนี้นะฮะเยอะแยะมากมายแล้วก็อันนี้คือกดรับได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันที่8แล้วแต่ผมไม่ได้กดเนาะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมพวกตารางกิจกรรมทั้งหลายนะครับผมมีสาย login สายล่ามาแลกนะครับผมแล้วก็สายสะสมแล้วก็แลกนั่นเองนะครับผมสาย login ก็มี login รับบัตร diamond นะครับผมมี login รับอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกล่องศพนะครับผมแล้วก็มีอะไรชุดด้วยนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะได้เป็นกล่องศพนะในส่วนของกิจกรรม login นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยได้บัตรนะครับผมบัตร อัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับผมสายล่า and แลกนะครับผมก็จะมีเป็น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เล่นกับเพื่อนเพื่อรับของรางวัลถาวรนะครับผมบวกหมวกอะไรดันหน้านี่แหละนะครับเนาะ <laughs> แล้วก็ขนปุยลุยสมรภูมินะครับผมก็จะได้เป็นโปรไฟล์มาแล้วก็แบนเนอร์แล้วก็ร่มนะครับผมแล้วก็หินอัปเกรดนั่นเองนะครับเนาะสายสะสมแล้วก็แลกนะครับผมน่าจะมีไข่ให้เก็บเนาะแล้วก็มีโทเค็นนะครับผมไอตัว เหลืองๆเนี่ยคือโทเค็นนะครับแล้วก็นำมาแลกเป็นกระเป๋านะครับผมเสื้อยืดแล้วก็กล่องศพเลยนะครับผมลักษณะประมาณนี้เลยเนาะนะครับก็เดี๋ยวเรามารอกิจกรรมมันเข้าแล้วเราค่อยมาอธิบายกันอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคแล้วต่อไปนะครับผมเราจะดูเป็นตู้ที่เราพูดถึงกันเลยนะครับก็คือตู้ Go Royal นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นเหมือนกับ คลิปแรกที่ผมได้พูดไปเลยนะครับผมก็คือคลิป2ที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยก็คือเผื่อไว้นะครับผมก็คืออันนั้นเนี่ยเป็นการยืนยันของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผมว่ามันจะมาแบบนั้นก็เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียก็มาแบบนั้นจริงๆนะครับผมเป็นชุดหุ่นยนต์สลายม็อบนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยนะครับ น่าจะเสียเยอะหรือเปล่าเพราะว่าแต้มผมน้อยด้วยนะ มันจะเสียเวลาท่านผู้ชมหรือเปล่าเนี่ย ขออภัยในเสียงสั่นด้วยนะฮะ โอ้มันจะได้ทุกรอบเลยหรือครับเนี่ย ยังไงครับ ไม่ได้สักทีครับผมท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของเซต Wolf Pro Crasher นะครับผมเนาะนี่เลยนะครับโหสั่นแรงมากนะฮะนี่เลยนะครับเราก็ได้มาแล้ว Wolf Pro Crasher นะครับผมสุดยอดมากๆเลยนี่จัดไปรับไปนะครับ โอเคผมหมดไปก็หลายอยู่นะฮะแต่ก็โอเคคุ้มค่านะครับผมในส่วนของชุดนี้เนาะแล้วก็ Weapon Royale นะครับผมมาแล้วในส่วนของ skin M79 นะครับผมเป็น M79 ที่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะสุดติ่งอยู่พอสมควรเลยนะฮะอ้าวได้แล้วเหรอ เอาได้ง่ายจัดนะฮะได้ง่ายจัดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยเนาะในส่วนของM79 นะฮะ นี่เป็นไง M79 skin Legend skin แรกเลยมั้งเนี่ย นี่เลยนะครับผมแหมสุดยอดแสดงหน้าล็อบบี้ไปเลย เป็นไงครับผมท่านผู้ชม skin M79 ที่สามารถถือได้นะครับผมลักษณะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปใส่เซตวูโปมาเท่ๆกันดีกว่านะฮะ ไหนว่า นี่เลยนะครับ จัดไปนะครับผม เฟี้ยวตอสสมตอเดาะแชะนี่เป็นไง ไม่เกลือแล้วนะครับผมในส่วนของโกโรโยของ patch นี้นะครับผมก็อย่างที่พูดกันไว้เลยเนาะแต่ว่าเหมือนว่าชุดโทเค็นแดงเนี่ย เขาจะยังไม่ เปลี่ยนใช่ไหมยังไม่เพิ่มมาใช่ไหม <coughs> สักครู่นะครับ ยังไม่เพิ่มมานะครับผมจะมีเพิ่มมาก็เป็นกลอซ่าตัวนี้เนาะเป็นบวก damage ลดระยะนะครับผมถ้าเอากลอซ่านี้ไปไว้ในโกโรโยก็ น่าจะโดนด่าอีกเหมือนเดิมนะฮะผมก็นั่นแหละ <laughs> ก็ดีนะครับผมดีที่เขาเอาชุดมา ดีด้วยแหละผมจะได้ไม่หน้าแตกด้วยนะฮะผม <laughs> คราวที่แล้วหน้าแตกเลยนะครับผมโดนด่ายับนะครับผมบอกว่าผมมั่วนะฮะก็ นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ มา พูดเรื่อง ตัวละคร Kapella นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ เหมาะที่จะสมควรใช้เลยนะครับผมนะใครที่ไม่ชอบเล่นตัวผู้หญิงก็ควรจะเก็บ skill เธอไว้ยัดตัวอื่นนะครับผมนะผมใช้คำว่ายัดแล้วกันนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไม่แน่ก็น่าจะได้ลงตอนเย็นเนี่ยแหละครับผมคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ลงตอนเช้านะครับผมนะโอเคบ๊ายบายทุกคนจุกรูเจอกัน